สวัสดีครับผมนายจิรวัฒน์ศรีสูงเนินรหัส บี หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ห้า จะมาพูดถึงการออกแบบระบบท่อโครงข่าย จ่ายน้ำประปาโดยโปรแกรม EPNet โดยกลุ่ม สี่สี่ ครับ ข้อมูล Excel ครับ นี่ครับก็คือ Excel ที่เราคำนวณได้นะครับ โดย จากโจทย์ที่กำหนดนะครับ อัตราการไหลที่ต้องการแต่ละบ้านนะครับก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อลิตรต่อวันนะครับ จำนวนบ้านมี สองร้อยสี่ หลังนะครับ จำนวนประชากรมี สี่ คนต่อหลังครับ จากศูนย์นะครับจะได้ Q นะครับเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรต่อวันนะครับต่อหลังครับ แล้วก็ทำการแปลงหน่วยนะครับจะได้เป็นลิตร ต่อวินะครับต่อหลังนะครับ Qmax นะครับที่ได้ จากการคำนวณนะครับก็คือ อัตราไหลนะครับคูณ สองจุดห้า ครับจะได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ห้าสอง นะครับ ลิตร ต่อวิต่อหลังครับ สรุปก็คือจะได้ Qmax นะครับ สิบจุดหกสองห้า นะครับลิตรต่อวินะครับ ปั๊มนะครับมีการทำงานสี่ตัวครับแล้วก็สำรองหนึ่งนะครับ ทำงานจากการคำนวณก็คือ ทำงาน สิบหก ชั่วโมงต่อวันครับ Q ปั๊มที่ได้จะเป็น สามจุดเก้าแปดสี่สามเจ็ดห้า ลิตรต่อวิครับ แปลงหน่วยแล้วจะได้เป็น สิบสี่จุดสามสี่สามเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับ ดี ดีไปถังสูงนะครับท่อกลางก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรครับ ดีเข้าบ้านนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรครับ และนี่นะครับก็คือเส้นทาง จาก เทศบาล ตำบลสุรานารีครับ ไปถึงหมู่บ้านนะครับ โดยจะได้เป็น สิบ section นะครับ ขออภัยครับ สิบสาม section ครับ ระยะทางรวม สองพันแปดร้อยสามสิบสองจุด เจ็ดแปด เมตรครับ หรือ สองกิโล จุด แปดสามสองครับ ต่อมานะครับก็จะได้ ค่าต่างๆนะครับ ความสูงครับ ต่อมานะครับเราก็จะหา total head นะครับ ก็จะได้เป็น เจ็ดจุด สองสี่ห้า นะครับ เพื่อไปหา ปั๊มนะครับที่ต้องการในการสูบนะครับ และนี่ก็คือปั๊มที่เราได้นะครับ เอ็น เอ็ม สามสอง ทับ สิบสอง เอฟ อี ครับ โดยมีค่าใกล้เคียง อัตราไหลและ เฮดลอสนะครับที่ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง เอ่อ หนึ่งหกหก ลิตรต่อวินะครับ เฮดลอสก็จะได้เป็น เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ โดยเราก็จะมาปรับใน ปั๊ม curve นะครับ ก็จะได้ head เป็น เจ็ดจุดห้า ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ